สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Short News ข่าวด่วนพิเศษรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ได้สืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ในช่วงฤดูกาลเข้าพรรษานั้นวัดทุกวัดจะมีพระภิกษุสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นพระนวกะผู้บวชใหม่หรือจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้มีพรรษามากก็จะอยู่จำพรรษาในแต่ละวัดซึ่งก็มีจำนวนที่แตกต่างกันไปวัดผู้น้อยก็เช่นเดียวกันกิจของสงฆ์ที่ได้ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาในการลงโบสถ์สวดปฏิโมกข์ในทุกๆกลึงเดือนในวันพระขึ้นหรือแรม15ค่ำซึ่งทุกวัดนั้นก็ได้ยึดถือปฏิบัติกันมาส่วนมากก็จะปฏิบัติในช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาค่ะ และที่วัดผู้น้อยแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะวัดผู้น้อยซึ่งถือได้ว่าเป็นวัดหนึ่งที่มุ่งเน้นในการสืบต่อพระพุทธศาสนาในทุกๆด้านดังนั้นแล้วท่านพระครูประภัสธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยท่านได้ใช้ตัวของท่านเป็นบรรทัดฐานในการสืบต่อพระพุทธศาสนาด้วยการมอบสิ่งใหม่ๆให้กับพระนวกะซึ่งท่านได้เคยเป็นพระนวกะมาก่อนท่านจึงคิดว่าสิ่งที่พระนวกะควรรู้นั่นคืออะไร จึงมีแนวคิดแนวปฏิบัติในการลงโบสถ์ปฏิโมกข์ด้วยการสวดจากภาษาบาลีให้แปลเป็นภาษาไทยท่านจึงได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดทำครั้งนี้ดังนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นว่าทางคณะสงฆ์ของอำเภอหนองม่วงนะคะได้มีการสวดปฏิโมกข์ไม่ใช่ภาษาบาลีก็เลยอยากทราบถึงนโยบายของท่านพระครูประภัสธรรมทินในฐานะของเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย การลงอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นภาษาบาลีแต่ว่าอาตมาก็
ค่ะ
บวชมา20 พรรษาแล้ว ฟังปาฏิโมกข์ครั้งใดก็เป็นภาษาบาลีทีนี้บางครั้งเนี่ยพระท่านก็ ฟังไม่รู้เป็นภาษาบาลีวันนี้ทางวัดผู้น้อยก็ได้จัดเป็นปาฏิโมกข์สัญจร
ค่ะ
หมายถึงนิมนต์พระ เจ้าคณะตำบลพระสังฆาธิการ
ค่ะ
ในเขต หรือว่าพระนวกะในเขตของ อำเภอหนองม่วง แล้วก็ใกล้เคียงนะที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็มาร่วมกันลงพระอุโบสถที่ วัดผู้น้อย
ค่ะ
แล้วก็ได้โดยได้นิมนต์ใบฎีกาทรงพลนะจากวัดศรีรัตนารามนะท่านได้มา
ค่ะ ค่ะ
ปาฏิโมกข์แปลให้
อ๋อค่ะ
ก็ พอแปลแล้วเนี่ย พระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้บวชเก่าบวชใหม่ท่านก็ฟังแล้วก็รู้เรื่อง
อืมค่ะ
ฟังแล้วก็รู้เรื่องอาตมาก็เห็นว่า
ค่ะ
ดีที่สุด 20 ปีก็ไม่เคยได้ฟังอย่างนี้
อืมค่ะ
มาฟังอย่างนี้ก็เหมือนเป็นบุญนะฮะอันนี้ก็อยากจะให้ท่านขยายความให้ว่าการที่ได้สวดปาฏิโมกข์ในครั้งนี้เนี่ยจะได้รับรู้กันตรงนี้นะฮะจะได้เพื่อจะได้เผยแผ่ออกไป
ค่ะ ค่ะ ต้องกราบนมัสการถามนะคะพระอาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้ที่อ่านคำแปลของการสวดปฏิโมกข์เมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ทราบว่าบท ที่สวดเมื่อสักครู่นี้ท่านได้มาจากไหนอย่างไรแล้วสวดมานานแล้วยังคะ
อยู่
คำแปลเนี่ยก็อยู่ในปาฏิโมกข์อยู่แล้วอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วลงปาฏิโมกข์เนี่ยเราก็ว่าบาลีกัน แต่ถ้าเลยไปหน่อยก็มีคำแปลอยู่ข้างหลัง มาเกิดความคิดตอนครั้งเมื่อจำพรรษาอยู่เชียงใหม่
ค่ะ
พระอาจารย์ท่านบอกว่าเนี่ยพระใหม่ไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่าเราสวดเนี่ยมันมีความหมายยังไง ถ้าก็สวดคำแปลให้ฟัง พระใหม่ก็หมายถึงผมด้วยผมก็ฟังผมว่าก็ดีนะแล้วก็เก็บเงียบมาตลอดไม่เคยสวดมาสวดครั้งแรกที่ชอน้ำบูรเมื่อมาอยู่ประมาณปี
ค่ะอืม
33แต่ก็สวดช่วงเฉพาะเข้าพรรษาที่พระใหม่เข้ามาอยู่กัน
อืมค่ะ
แต่ก็ไม่สวดเรื่อยๆไม่สวดประจำนานๆสวดทีวัตถุประสงค์ของการที่สวดคำแปลก็คือเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยที่เคยฟังก็ดีหรือผู้มาใหม่ก็ดีได้รู้คำแปลและความหมาย
ค่ะ
โดยความเอื้อเฟื้อในความอนุเคราะห์จากท่านพระครูประภัสธรรมทิน ได้พูดคุยกันเมื่อประมาณเดือนมีนาเมษาเป็นการบวชอุปสมบทหมู่ของวัดผู้น้อย
ค่ะ
บวชไปประมาณ 20-30 รูป
ค่ะ
ก็เลยถวายบอกว่าพระใหม่หลายรูปเนี่ยบวชมาแล้วก็จะอยู่ประมาณสัก15 วันหรือ20 วันเนี่ย เสนอว่าน่าจะมีการเริ่มฟังปฏิโมกข์เนี่ยก็น่าจะเป็นปฏิโมกข์แปลเพื่อให้พระใหม่เนี่ยจะได้มีโอกาสได้ฟังปฏิโมกข์แล้วก็รู้ความหมายเรื่องวินัยของพระเป็นอย่างไร
อืม
แล้วก็ ท่านก็เก็บเป็นข้อมูลเอาไว้แล้วมาวันหนึ่งท่านก็ประสานทางพระครูปลัดสมพงศ์บอกว่าปฏิโมกข์แปลยังได้อยู่ไหมก็อยากจะให้พระทั้งพระใหม่พระเก่าในเขตเนี่ย
<chuckles>
มาฟังกัน
อืม
แล้วก็ถือเป็นการสวดปฏิโมกข์แปล สวดปฏิโมกข์สัญจร แล้วก็เพิ่มสัญจรไปคือการสวดครั้งนี้คือการสวดมนต์ปฏิโมกข์แปล
อ๋อค่ะ
ให้ผู้ฟังได้รับความหมายจริงแล้วเนื้อหาก็อยู่ด้านหลังปฏิโมกข์ถ้าหากใครเปิดข้างหลังก็จะเห็นแต่ทีแรกว่าเราไม่ได้อ่านกัน
ค่ะ
มีแต่สวดแต่เฉพาะข้างหน้าซึ่งเป็นภาษาบาลีแล้วก็หลวงพ่อบำรุงคิดว่ายังไงฮะ
ค่ะ ครับ อืมค่ะ
เมื่อได้มาฟังพระปาฏิโมกข์แปลแล้วก็ มันได้การเป็นการทบทวนศีลของตัวเองไป ด้วยความเข้าใจเมื่อเราแปลเราก็จะรู้ความหมาย ถ้าเราฟังแต่ปาฏิโมกข์มันก็ฟังกันแบบธรรมเนียมประเพณีแต่แล้วนี่เราให้ความเข้าใจ แล้วก็นำไปรักษาตัวประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องตามที่วินัยต่อไปนะโยมนะ
ค่ะ ค่ะก็ถือได้ว่าเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นการสวดปฏิโมกข์ซึ่งแปลเรียบร้อยแล้วก็ให้พระภิกษุสงฆ์ใหม่หรือว่าพระนวกะเนี่ยนะคะก็ตรงตามประเด็นที่ท่านพระครูประภัสธรรมทินตั้งไว้ก็คือในเรื่องราวของการเรียนการสอนนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการสอนไปด้วยนะคะว่าแต่ละข้อแต่ละข้อนั้น227 ข้อนั้นเป็นอย่างไร วันนี้นะคะก็ถือได้ว่าต้องขอกราบขอบพระคุณพระครูบดีกาทรงพลนะคะที่ได้เมตตาได้มาสวดแปลเป็นภาษาไทยให้กับ พระนวกะที่วัดผู้น้อยแล้วก็ทั้งอำเภอหนองม่วงเลยทีเดียวนะคะที่ได้รับรู้รับทราบกันกราบนมัสการขอบพระคุณค่ะสาธุ
พระผู้มีพระภาคเจ้าการกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ดีเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ตรัสว่าอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันเป็นอันตรายกระทำโดยอเนกปริยายธรรมเหล่านั้นก็อาจเป็นอันตรายกระทำแก่พระไม่เลิกละการนั้นเป็นการดีถ้าภิกษุนั้นถูกสมุภาพ3 ครั้งเลิกละเป็นการดีจะเลิกละต้องปาจิตตีถ้าภิกษุใดรู้อยู่แต่ร่วมฉันร่วมอยู่ร่วมนอนร่วมกินกับภิกษุเช่นนั้นผู้ยังไม่แก้ไขตามสมควรแก่ธรรมผู้ยังไม่ละ ทิฏฐิต้องปาจิตตี 10ถ้าแม้สมุเทศกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจได้ดีซึ่งธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้ธรรมเหล่าใดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอันตรายจะทำธรรมเหล่านั้นก็
ยาโคมิตามนุสาสมาจตาเวริกาปิจา สาเพสัตตาลุกิโห ญาณิกปตานิเม
หลังจากที่สวดปฏิโมกข์เรียบร้อยแล้วท่านพระครูประภัสธรรมทินเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงจึงได้พาคณะสงฆ์ของวัดผู้น้อยและชาวบ้านผู้น้อยรวมถึงคนงานของวัด และหน่วยงานราชการองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วงได้นำรถน้ำมาช่วยสมทบกับรถน้ำของวัดผู้น้อยทำความสะอาดถนนภายในบริเวณวัดเพื่อเตรียมการจัดงานโครงการรวมพลคนศีลห้าในระหว่างวันที่ 8 ที่ 9 สิงหาคม 2559 นี้โดยมีคณะสงฆ์ทั่วทั้งจังหวัดลพบุรีจะมาประชุมเข้าร่วมจัดงานโดยการนำสินค้าในแต่ละตำบลที่มีความโดดเด่นมาจัดแสดงอีกด้วยซึ่งถือได้ว่าเป็นงานรวมพลคนศีลห้าครั้งยิ่งใหญ่ในรอบปีซึ่งแสดงออกถึงการใช้วัดผู้น้อยเป็นสถานที่จัดงานในครั้งนี้ ค่ะและนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะและโดยเฉพาะในการสวดปฏิโมกข์นั้นท่านพระครูประภัสธรรมทินก็มุ่งเน้นอยากจะให้พระนวกะนั้นได้รู้ในพระวินัยทั้ง227 ข้อด้วยการแปลจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทยให้ได้เข้าใจอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะแล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองในวันที่ 8 ที่ 9 นี้นะคะจึงขอฝากถึงศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองทุกคนทุกท่านนะคะว่าใคร ที่อยากจะมาร่วมบุญร่วมกุศลในการเลี้ยงเพลพระทั้งจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเราทำบุญวันเดียวเนี่ยเลี้ยงเพลพระนับร้อยร้อยวัดเลยทีเดียวทั่วทั้งจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ขอเชื้อเชิญนะคะ ในวันที่ 8 ที่ 9 2 วันเท่านั้นนะคะ ที่คุณผู้ชมจะมีโอกาสได้ทำบุญ ซึ่งถือได้ว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ที่เราจะได้ร่วมเลี้ยงเพลพระนับร้อยร้อยวัดในวันเดียว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันที่ 8 วันที่ 9 สิงหาคมนี้ก็ขอเชื้อเชิญทุกคนทุกท่าน โดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมจะติดตามข่าวสั้นทันเหตุการณ์ได้ในช็อตนิวส์ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ